ปัญหาน้ำขังบนดาดฟ้าแบบนี้นะครับมีโอกาสที่ทำให้เกิดปัญหาไปสู่ด้านใต้นะครับวันนี้ผมอาจจะอยู่ในส่วนของ ระเบียงชั้น 3 และอยู่ใต้ชั้น 4 ที่เป็นดาดฟ้านะครับให้ดูในส่วนของระเบียงชั้น 3 ที่น้ำขังก่อนนะครับน้ำขังแบบนี้นะครับก็จะทำให้เกิดปัญหาพื้นคอนกรีตอมความชื้นเหล็กเป็นสนิมเหล็กเป็นสนิมอย่างไรนะครับอยู่ชั้นนี้ได้ครบ2กรณีเลยนะครับนี่คือด้านที่รับน้ำถ้าไปดูด้านที่ ได้รับผลกระทบนะครับด้านบนของที่เห็นภาพนี้นะครับก็คือชั้น ดาดฟ้านะครับชั้นดาดฟ้าก็มีน้ำท่วมขังเหมือนกันนะครับน้ำท่วมขังบนชั้นดาดฟ้านะครับก็จะทำให้ความชื้นที่อยู่ในคอนกรีตแล้วก็เหล็กนั้นเป็นสนิมมีแรงดันถึง8เท่าก็จะทำให้หลุดร่อนออกมาแบบนี้นะครับในหลายๆจุดนะครับอันนี้เป็นส่วนของ รางน้ำด้านนอกนะครับอันนี้เป็นส่วนของ ดาดฟ้านะครับหลายจุดนะครับที่เกิดขึ้นแบบนี้นะครับซึ่งในอาคารก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับนี่ก็อีกส่วนหนึ่งของอาคารที่เกิดขึ้นนะครับให้ดูภาพนี้นะครับนี่คือจุดที่เกิดขึ้นของอาคารในหลายๆจุดนะครับที่ท่านเห็นนะครับก็คือปัญหาที่น้ำซึมจากข้างบนลงมาจนทำให้ปูน แตกจากแรงดันของเหล็กนะครับเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหานั้นต้องแก้ปัญหาที่ระบบกันซึมด้านบนนะครับส่วนชั้นนี้นะครับผลกระทบที่เกิดขึ้นก็จะไปเกิดขึ้นที่ชั้นล่างนะครับเกิดขึ้นที่ชั้นล่างแล้วนะครับก็ต้องไป ต้องแก้ระบบกันซึมที่ด้านบนนี้นะครับแล้วก็จะไปป้องกันปัญหาด้านล่างอีกชั้นหนึ่งนะครับทีนี้มาดูจากรูปนี้ที่ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับนี่คือข้างบนที่เป็น ดาดฟ้านะครับ ดาดฟ้าที่ท่านเห็นนั้นนะครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูนะครับว่าเมื่อกี้เราเห็นเหล็กที่เป็นสนิมจากด้านใต้นะครับ นี่คือส่วนของ รางน้ำนะครับที่อยู่ด้านนอก นะครับนี่คือส่วนของพื้นนะครับพื้นถ้าท่านมองเห็นไกลๆนะครับก็คือพื้นที่มีปัญหาน้ำขังอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็ทำให้น้ำนั้นซึมเข้าไปในผิวคอนกรีตเกิดปัญหาเรื่องของเหล็กเป็นสนิมดันจนปูนแตกนะครับ การแก้ปัญหาชั้นแรกครับ สำหรับบ้านหลังนี้คือแก้ปัญหาโดยการทำระบบกันร้อนด้วย EPS โฟมหนา 6 นิ้วนะครับนี่คือวาง EPS โฟมลงไปนะครับบนพื้นแล้วก็เว้นรางน้ำไว้นะครับแล้วก็เทคอนกรีตทับหน้าเพื่อเป็นการทำระบบกันซึมนะครับเพราะฉะนั้นหลังนี้นะครับ2ชั้นคือทำระบบกันร้อนด้วย EPS โฟม แล้วก็เทปูนจากนั้นทำระบบกันซึมบนพื้นปูนอีกชั้นหนึ่งนะครับก็ได้ทั้งระบบกันร้อนและกันซึมนะครับนี่คือส่วนหนึ่งของการทำงานนะครับวันนี้นะครับผมก็มาให้ท่านได้เห็นนะครับนี่คือการแก้ปัญหาต่างๆของ ระบบนะครับวันนี้ครับท่านไปที่มิสเตอร์เพนเมืองนนท์ครับ 0917893563 ครับ 0917893563 ได้ทั้งระบบกันร้อนด้วย EPS โฟมและระบบกันซึมดีที่สุดของระบบกันซึมก็คือการใช้โพลียูเรเทนสูตรน้ำมันรองลงมาจะเป็นโพลียูเรเทนสูตรน้ำนะครับรวมทั้ง อะคริลิกซูเปอร์ J11 All Purpose ก็จะเป็นระบบที่เราใช้ในการทำระบบกันซึมต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่สนใจหรือติดตามก็สามารถติดตามกันได้นะครับแล้วก็ไปปรึกษากันได้ครับมิสเตอร์เพนเมืองนนท์อยู่ตรงถนนพิบูลสงครามนะครับพิบูลสงครามซอย 9นะครับแล้วก็ท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับวัสดุกันซึมประเภทซูเปอร์ J11 นั้นก็ไปได้ที่ มิสเตอร์เพนทุกสาขานะครับก็ติดตามกันได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับก็ แวะเวียนไปได้นะครับที่มิสเตอร์เพนทุกสาขาครับหรือไปที่มิสเตอร์เพนเมืองนนท์ครับ 0917893563 ทุกเรื่องบ้านการก่อสร้างรวมทั้งการใช้ EPS Foam ในการสร้างบ้านครับ EPS Foam สร้างบ้านทำระบบกันร้อนบวกระบบกันซึมทำได้สไตล์สำเริง ฤทธิ์พริ้งและผมสัญชัย ขนาน ผมไม่ได้รับเหมาอาจารย์สำเริงไม่ได้รับเหมาแต่เรามีวิธีการกระบวนการวัสดุและวิธีการทำงานอย่างถูกต้อง ท่านหาช่างไม่ได้ผมมีช่างแนะนำท่านสามารถไปตกลงเจรจาพูดคุยกันเองได้แต่เขาสามารถทำได้ตามขั้นตอนที่เราบอกครับขอบคุณครับพบกันที่มิสเตอร์เพเมืองนนท์กับสัญชัย ขนานและสำเริง ฤทธิ์พริ้งจากรายการช่างรู้คู่บ้านขอบคุณครับ 0917893563 Line ID @sunchai หรือติดตามมาทาง YouTube ครับ สัญชัย ขนานหรือช่างรู้คู่บ้านหรือสำเริง ฤทธิ์พริ้งขอบคุณครับ